สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online กับแพท globallab นะคะ หรือว่าเซิร์ฟ test ประจำวันที่เอ่อสิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูแพท globallab วันนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าอ่าเผื่อใครยังไม่เคยดูนะคะ บอกไว้ก่อนเนาะว่าแพท globallab เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟ test ของ Black Desert นะคะ โดยที่แม่บ้านจะกดแปลด้วยเอ่อ Google Translate นะคะ มาจากภาษาเกาหลีเนาะ แปลเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาไทยบ้างนะคะ มันก็อาจจะแบบมึนๆงงๆบ้างนะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะไม่ได้นำมาใช้ในเซิร์ฟจริงเนาะ มันเป็นการเหมือน test แล้วก็ขอความคิดเห็นจากทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเลยฟู อย่างแรกเลยนะคะที่วันนี้ globallab เขาพูดถึงนั่นก็คือ เรื่องการ rework ตัวละครนะคะนี่ก็เป็นทางของเอ่อที่ พี เอ เขาพูดเอ่อฝากถึงพนักผจญภัยทุกท่านนะคะ ก็คือเขาบอกว่าอย่างแรกเลยอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าตอนนี้กำลังจะมีการ reboot ตัวละครนะคะ ก็กำลังจะได้มีการ reboot แล้วโดยเอ่อวันแรกที่เขาจะนำตัวแรกเลยมา reboot นั่นก็คือวันที่สองกันยายนนะคะ โดย Warrior นะคะจะเป็นตัวแรกนะคะที่เขาจะนำมา reboot ด้วยกันเนาะก็ให้ยังไงขอความร่วมมือทุกคนที่อยากเล่น Warrior หรือเล่น Warrior อยู่นะคะ มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ โดยที่สิ่งที่เขาเอ่อจะเอามา reboot เนี่ยก็เป็นเรื่องของ skill ดูเอ่อทั้งสืบทอดแล้วก็ awake นะคะ แล้วก็ดูระยะการโจมตี attack speed หรือจำนวนฮิตหรืออะไรต่างๆนานาเนาะเขาก็จะดูทุกอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนอาจจะให้ทุกคนมาช่วยกันแสดงความคิดเห็นเนาะ แล้วเขาก็จะปรับปรับไปเรื่อยๆจน final work อะไรประมาณนี้นะคะ เท่าที่จับใจความได้เนาะ ทีนี้เขาบอกว่า เอ่อ Awake Warrior เนี่ยนะ มันค่อนข้างจะใช้ การ cancel animation ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เฟรมเยอะนะคะ แล้วมันก็ใช้ stamina เยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างยากในการแบบ control เออ เพราะว่ามันใช้เฟรมเยอะ เขาก็เลยจะเนี่ยจะต้องปรับครั้งใหญ่เลยเกี่ยวกับ Awake Warrior ด้วยกันนะคะ เพื่อไม่ให้แบบ การใช้เฟรมมามีผลอะไรมากมายอะเนาะก็จะทำให้ทุกคนเล่นง่ายๆขึ้นและเข้าถึงตัวละครมากขึ้นอะนะคะ อันนี้ก็ที่เขาบอกไว้นะ อ่ะ ทีนี้ก็เขาบอกว่าเรื่องการ reboot ตัวละครเนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่เลยที่ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึง เขาก็รู้สึกกังวลนะ แล้วก็พยายามจะทำงานตรงส่วนนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเขาด้วยนะคะ โอเคก็อ่ะเขาก็กำลังจะเริ่มทำแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำกันไป สู้ๆ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของเศษนั่นเองก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ทุกคนตื่นตูมกันมากเลย <laughs> ตื่นตูมแหละเพราะว่าเศษโดน nerf นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเศษก็ไม่ได้โดน nerf แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวแม่บ้านจะ ใส่คลิปไว้ให้อีกทีหนึ่งละกัน ไม่เชิงว่าไม่ใช่โดน nerf นะต้องบอกว่าเขาปรับเปลี่ยนแอนิเมชันให้กลับเป็นคล้ายๆของเดิมนะคะ ก็คือเอ่อแอนิเมชันตอนกระโดดเอ่อตอน dash อะเพราะว่าตอนนั้นมันเปลี่ยนเป็นเหมือนแทงกบเลยนะคะ อ่า แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนกลับมาให้โอเคเหมือนเดิมแล้วมั้งไม่บางก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะไม่ใช่ได้เล่นเศษแต่ว่าเท่าที่ดูความคิดเห็นคนในกิลด์ไม่ว่าเขาก็บอกว่าเออโอเคก็โอเคอยู่คือจะเอา iframe ออกอะไรก็ไม่ว่า แต่ว่าถ้าแบบประมาณนี้ก็ได้อยู่ เพราะว่าอย่างน้อยก็ขอท่าเท่ๆไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พีเอบอกว่ามีคนแสดงความคิดเข้ามาถล่มทลายเลยนะฮะเขาก็เลยแบบอืมนั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนกลับตรงส่วนนี้ให้นะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็น เอส เอ เนาะไม่ได้เป็น iframe แล้วนะ โอเค ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของชุดพรางนั่นเองนะคะ ชุดพราง อ่ะ พี เอ บอกว่า สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชุดพราง โดยที่ให้อัปเดตว่าเออถ้าเกิดใส่ชุดพรางจะเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นแบบว่านักผจญภัยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปแทน โดยที่ไม่แสดงชื่อเราแต่ว่าจะมีอะไรขึ้นบนหัวแทนนะคะ ซึ่ง หลังจากเขาอัปเดตอันนี้ลง globallab ไปนะคะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย บางส่วนก็บอกว่า เออเอามันไว้แบบนี้ดีแล้ว บางส่วนก็บอกว่า เออ ไม่ต้องไปแก้อะไรหรอกแบบเดิมมันดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ บางส่วนก็บอกว่า เออแบบที่ พี เอ อัพโอเค ทีนี้ พี เอ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเสียงมันแตกออกเป็นสองฝั่งนะคะ ไม่สามารถเหมือนกับ ไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งได้เนาะ เพราะฉะนั้นเสียงมันไม่เป็นเอกฉันท์นั่นเองนะทุกคน เขาก็เลยไปเปลี่ยนเกี่ยวกับพลุ flare แทนนะคะ ก็คือพลุ flare ที่เราเอาไว้จุดเพื่อดูชื่อของคนที่ใส่ชุดพรางนะคะ โดยที่เขาจะไปแก้ตรง พลุ flare ให้ไม่มีแอนิเมชันแล้วก็กดเอ่อกดเร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลาเราจะดูชื่อเนี่ย เราจะได้แบบไม่ต้องมาแบบ รอเนาะเพราะว่าปกติพลุ flare มันกดช้ามากนู่นนี่นั่นเอออันนี้แม่บ้านแม่บ้านมองว่าเออเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าหลักๆที่คนใส่ชุดพรางก็เพราะอะไรคือทุกคนก็อยากจะปิดชื่อใช่ไหมแล้วก็เสียเงินไปแล้ว ถ้าเกิดมันแบบไม่ปิดมันก็อืมคือเขาก็คงพยายามจะแก้แบบไม่ให้มันเป็นเอ่ออะไรนะ ประโยชน์ต่อการเกรียนมากเกินไปแหละแต่ว่าทุกคนเสียเงินไปแล้วอะอยู่ๆมันมาเปลี่ยนถึงแม้มันจะไม่เห็นชื่อ แต่มันก็อาจจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนเนาะก็คือเห็นว่าจะไปปรับปรุงเรื่องพลุ flare นั่นแหละ ก็คือให้มันกดได้เร็วๆขึ้นก็คือโอเค ไม่เปลี่ยนชุดพรางเขาก็มาปรับชุดพลุ flare แทนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคอยู่นะ เพราะอย่างน้อยก็เป็นทางเลือกไม่งั้นคนที่เสียตังค์ซื้อชุดพรางไปก็คงรู้สึกไม่โอเคอะเนาะ อย่างนี้ก็เออโอเค เดี๋ยวก็รออันนี้อัปเดตเข้า Official อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากจะไปลองกดพลุเล่นก็ต้องไปโหลดเซิร์ฟ test มาลองกันนะจ๊ะ โอเค เอออะไรอีกหนอ อันนี้แม่บ้านจะเอาเฉพาะอันที่รู้สึกว่าแบบน่าสนใจมาอ่านนะคะ บางอันมันก็อัปเดตยิบย่อยไม่ค่อยมีอะไร อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง War เนาะ War Node ก็ อืม ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อของบาเลนอสกับเซมรินเดียก็กำลังจะตามมาแล้วนะคะทุกคน ก็เห็นว่าบาเลนอสจะเป็นเลเวลหนึ่ง beginner นะคะ ส่วนเซเลนเดียจะเป็นเลเวลหนึ่ง intermediate นะคะ ก็คือเหมือนเป็น node หนึ่งธรรมดากับ node หนึ่งสูงนั่นเองสำหรับเซเลนเดียจะเป็นน่าจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือน node หนึ่งสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มีตารางให้ดูเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวอันนี้รอเข้าเซิร์ฟจริงกันอีกทีหนึ่งเลยเนาะคะสำหรับรายละเอียดเนาะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆ แล้วเขาก็มีปรับนู่นปรับนี่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ พี เอ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง War Node ให้เราหน่อยนะคะ มันยาวมาก เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็อ่ะ มาเริ่ม เขาบอกว่า Pre-season ของ War นั้นก็กำลังเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็มีคนส่งความคิดเห็นเข้ามามากมายเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหัวข้อที่แบบเอ่อร้อนแรงมากนะคะ ในสำหรับตอนนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ พี เอ ก็กำลังพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ Black Desert เนี่ยกลายเป็นเหมือนเกมที่ค่อนข้างจะเป็นแบบแนว War เกือบจะเต็มรูปแบบนะคะ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆความคิดเห็นเข้ามาว่ามันเป็นการเมืองมากเลยนะ เพราะฉะนั้น เอ่อกลายเป็นว่าเรื่องของ politics นะคะ หรือว่าการเมืองเนี่ยมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการ war นั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเราคิดว่าอย่างพวกเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน พี เอ บอกว่าอืมเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ยังไง แล้วก็เลยพยายามแก้อยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งตั้งแต่เอ่อเสียงของนักผจญภัยทุกท่านเนี่ยต้องการจะได้เอ่อทุกคนบอกว่าอยากจะได้ Honeymoon Guild War Version อะไรคือ Honeymoon Guild War Version เขาบอกว่าอยากจะได้อันนี้มากๆเลย เขาก็เลยโอเค รู้แล้วเข้าใจแล้ว แล้วเดี๋ยวจะพยายามทำให้เร็วที่สุด ซึ่งวันนี้นั้นเอ่อทาง พี เอ เนี่ยได้แชร์เอ่อประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าเออเดี๋ยวกำลังจะอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ War ให้อย่างเร็วที่สุดนะ อย่างแรกเลยเรามาพูดกันถึงการเล่นของแต่ละกิลด์ดีกว่าที่มารวมกลุ่มกัน แล้วก็อืมการเมืองนั่นแหละ แล้วก็มาเอ่อลง war เสร็จแล้วก็มาแชร์รางวัลกันนะคะ ซึ่งเอ่ออย่างแรกเลยที่เขาเล็งเห็นเนี่ยก็คือเขาเขามองว่าการให้รางวัลแบบนี้มันน่าจะสูงเกินไป โดยที่เขาอะมอง พี เอ เขามองแค่ด้านที่ดีไงว่า เอ้ย ถ้าทุกคนเหนื่อย ทุกคนอยากจะมาร่วมกัน ก็อยากจะให้ทุกคนได้ของรางวัลไปเหมือนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันกลายเป็นว่าคนไม่พอใจตรงส่วนนี้นะคะ ก็เขาก็เลยอยากจะขอโทษนะผจญภัยทุกคนด้วยที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาลืมมองไปถึงด้านที่ไม่ดีไงว่าถ้าสมมติว่าของรางวัลมันสูงอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าทุกคนก็จะแบบการเมืองแล้วก็แบ่งๆกันอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม รางวัลเยอะไปก็ไม่ดี แต่ถ้ารางวัลน้อยเกินไปแม่บ้านก็ไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าเหนื่อยอะลงไปเหนื่อยแบบตายประสาทเนี่ย แต่แบบไม่ได้อะไรเลย แบบรอบของก่อนๆก็ไม่โอเคนะ พูดยาก พูดยาก ต้องมาดูกันต่อ อ่ะ ต่อค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็อยากที่จะให้มัน balance แบบประมาณว่าของรางวัลให้มันแบบโอเค โอเคหน่อยอะ แต่ก็ยังไม่รู้จะปรับยังไงดี ยังไงก็ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของ อืม อันนี้อะไรอ่ะ เขากำลังพยายามที่จะปรับปรุงเรื่องสหพันธ์นะคะ เอ่อ เพราะว่า พี เอ เนี่ยคิดว่าถ้ามีแค่แบบกิลกิลเดียวไปสู้ มันก็น่าจะสนุกกว่าใช่ไหม แต่กลายเป็นว่ามันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนเขาก็เลยจะแบบชอบทำสหพันธ์มากกว่า เขาก็โอเค เดี๋ยวเขาจะลองไปคิดเรื่องนี้แล้วก็ปรับปรับดูอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็มันมีหลายเหตุผลมากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่ง เอ่อ มีนักผจญภัยเนี่ยก็มาช่วยกันถล่มความคิดเห็นให้เราให้เขาฟังเยอะแยะมากมาย นี้ เอ่อ โอ้ยยาวมากเลยเรื่องวอ <laughs> โอเค เหมือนจะมีเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าเกิดใครได้กลายเป็นกิลหลอดเหมือนได้ครองปราสาทอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบให้โหวตด้วยเหรอ อันนี้แม่แม่ขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง บอกว่าถ้าให้พูดง่ายๆก็คือกิลที่ได้กลายเป็นเจ้าของครองปราสาทนะคะ จะมีจะสามารถใช้เอ่อ policy point แล้วก็กำหนดเรื่องภาษีได้ อืม อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นเจ้าของปราสาท หรือมันอาจจะเป็นผลประโยชน์ของทุกๆกิลเลยก็ได้ อืม แล้วคนที่เป็นสหพันธ์หรือว่าเป็น เอ่อ ally กับกิลนั้นๆก็จะได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ อ๋อ จะมีการให้โหวตด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เอ๊ะ แล้วมันจะดีไหมอ่ะ เขาจะไม่เก็บภาษีแล้วโหวตใช่ไหม เนี่ย แต่เขาบอกว่ามันจะมีเกี่ยวกับการโหวตนะคะ โหวต เอ่อ ทุกๆอาทิตย์เลยอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็ โอ้ <laughs> คือบอกว่าคนที่ครองปราสาทนะคะ ก็ จะ ก็ให้คิดกันเองว่าคุณอยากจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเจ้าของปราสาทที่ดี หรือคุณจะเป็นผู้ร้ายในเขตนี้นะคะ แบบให้คนด่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ my god ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนี่สงสัยว่าปราสาทเดือดๆแน่เลยทุกคน อืม โอเค <laughs> Black Desert นั้นก็เป็นเกมที่มาเน้นหนักเรื่อง war พอสมควรนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะแบบให้มันมีอะไรที่ อืม นะ ให้มันสนุกที่สุดอะเนาะเขาอยากให้เรามาสนุกกัน โอ้ my god โหยเรื่อง war ไม่ยาวมากทุกคน แม่บ้านอ่านจนปวดหัวแล้วจ้า เอาเป็นว่าเรื่อง war แบบเยอะมาก แล้วก็ทิศทางเท่าที่สรุปจับใจความได้ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เอ่อ จะมีเรื่องของไอ้นี่เข้ามา อาจจะมีการแบบเรื่องภาษีเข้ามา ซึ่งมันเป็นทั้งผลดีและไม่ดีนะ ถ้าเกิดเราเจอเจ้าปราสาทที่ดีอ่ะ เขาก็ไม่เก็บภาษีแล้วโหดไง แต่ถ้าเราเจอปราสาทไม่ดีแล้วก็แบบ อืม นั่นแหละนะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าระบบนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ มันจะหรรษาแค่ไหนก็เดี๋ยวเราได้รู้กันค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลักๆก็เป็นเรื่อง reboot ตัวละคร เรื่อง war ปราสาท แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับชุดพรางนะคะ เอาล่ะ โอ้โห เยอะมากๆ เดี๋ยวยังไง เอา มึนเลย มึนเลย มึนเรื่อง war โอเค ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือยังไงก็ตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค ถ้าสัปดาห์มันมีสัป <laughs> ทุกคนขอตัวก่อน ลิ้นพัน ถ้าสัปดาห์หน้านะคะ มันมีอะไรน่าสนใจแบบนี้อีกแม่บ้านก็จะมาทำแพทเซิร์ฟ test ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ก็หวังว่าน้องเสจะไม่ต้องร้องไห้กันแล้วนะคะ ก็ อืมเขาปรับแอนิเมชันมาเหมือนเดิมแล้วนะ เท่าที่ดูแต่ว่าเรื่องเออ skill อะไรก็คงเป็น เอส เอ นั่นแหละ ไม่ได้เป็น high frame นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ยังเท่เหมือนเดิม <laughs> โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย